นี่บ้านอะไรมีสามสีก๊อกก๊อกก๊อกใครอยู่บ้าง อุ้ยนี่ห้องน้องโปรดเหรอ
บ้านเราบนดีแท้
บ้านน้องโปรดสีส้มแล้วบ้านสีเขียวเป็นบ้านใครกันนะ
บ้านพี่ปื้มเอง
เย้วันนี้ทุกคนความฝันเป็นจริงแล้วนะ
ใช่
มีบ้านเป็นของตัวเองนั่นก็คือห้องกล่องกระดาษ วันนี้เรามาเอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงด้วยบ้านกล่องกระดาษกันเลยห้องพี่ปื้มเขามีผีเยอะแยะมากมายเลยเป็นผีหรือเปล่าเป็นหมอผีหรือเปล่าเนี่ย แล้วนี่อะไรครับ ว้าว มีพี่ลิงอยู่ด้วยเหรอแล้วก็มีรถ
มีดาว
มีสัตว์โอ้โหตกแต่งห้องด้วยแปลกมาก
ไปดูห้องก่อนดิ
ไม่เข้ากันสักอย่างหนึ่งเวลาเรานอนนอนยังไงครับ
นอนอย่างนี้ยืดขาได้สุดเลย
โอ้ใหญ่กำลังพอดีเป๊ะเลยโอ้ยมีหน้าต่างระบายอากาศด้านหลังด้วยนะ
ใช่ตรงนี้น้องปวดโผล่หน้ามาให้หน่อย
น้องโปรโผล่หน้ามาหน่อยเราสามารถคุยกันผ่านช่องแคบได้ด้วยนะ
ปวดโผล่หน้ามาให้หน่อย
เราส่งของหากันได้ด้วยเหรอ
นี่น้องปวดโผล่หน้ามาหน่อย
น้องโปรดอยู่ไหน โผล่มาข้างหน้าหน่อยโผล่เข้ามาข้างในหน่อย ไหนหน้าน้องโปรดอยู่ไหน
น้องปวดติดล่อง
<laughs> ห้องน้องโปรดมีของอะไรบ้างครับ
ไม่ขอ
โอ้ตกแต่งห้องได้โอ้โหมีรถเยอะแยะมากมายเลย
แล้วมีละ ปอไม่ต้องไอพีเราเยอะมากแล้วเนี่ย
น้องโปรดห้องน้องโปรดดูแคบๆนะน้องโปรดนอนได้หรือเปล่า
แบบนี้
โอ้ ต้องยืดขาอุ้ยหลังพี่หมีตัวอะไรอ่ะว้ายห้องน้องโปรดมีแมงมุมยักษ์ ว้ายน่ากลัวจับออกมาโยนทิ้ง
ไม่เปิดเรียน
โปรดเลี้ยงไว้เองเหรอ
ใช่
สัตว์เลี้ยงน้องโปรดคือพี่แมงมุมยักษ์ทำไมเลี้ยงแปลกจังเลยอ่ะ
มันมีของดิน มันคือของดิน
มันคือของจริงหรือของปลอม อุ้ยห้องพี่ปื้มตัวอะไรร้อง
สัตว์เลี้ยงของพี่ปื้มคือลิง
อ๋อลิงนั่นเอง ห้องสุดท้ายคือห้องอะไรครับ
เฮ้ย ห้องกินขนมนั่งเล่นยาฮ
อ๋อห้องกินขนมนั่งเล่นโอ้โหมีขนมเยอะแยะเลย
ู เฮ้ย
มีไมโครเวฟด้วยอ่ะ
พี่ ปื้มเห็นมีรถในนี้ด้วย
ว้าว
โว้
ถึงเวลาถ้าเราหิวเราสามารถมากินอาหารได้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ขี้หมูเฮ้ยมันมีเต็มเลย
โอ้โหมีไมโครเวฟพร้อมเวฟเลยอ่ะดีมากเลยห้องเนี้ย หมดเวลาเล่นแล้วครับทุกคนถึงเวลาเข้านอนพักเที่ยง โอเคปิดไฟนอน
ไปได้แล้ว
โอเคครับอีกชั่วโมง
เฮ้ยทับลิงทับลิง
โอเคอย่าทับลิงสิ น้องโปรดปิดไฟนอนหรือยังก๊อกก๊อกก๊อก จริงเหรอ อุ้ยปิดไฟจริงๆด้วย ทุกคนนอนหลับให้สบายนะเฮ้ยผี
เฮ้ย
มือผี <laughs> อย่าแกล้งกันสิน้องโปรดจะนอน
เอาไหมกินไหมแกงส้ม
<laughs> เรามีช่องลับนี้สามารถแกล้งกันได้เลยนะครับ
น้องบอดกินไหมแกงส้ม กิน
1 ชั่วโมงผ่านไปก๊อกก๊อกก๊อกตื่นกันหรือยัง โอ้ประตูห้องคุณพังแล้วนะคุณปื้มอ้าวถึงเวลากินอาหารว่างได้วันนี้เราได้เตรียมอาหารมื้อพิเศษไว้สำหรับทุกคนเลยนะครับ
ว้าว
อ้าวกดปุ่มเวฟได้เลย
เก็บ มันมาบ้าให้แป๊บ
อ้าวเข้าเครื่องเวฟเลยนะครับทุกคน
1 นาที
1 นาทีเริ่ม อ้าวพอเวฟเสร็จเราก็จะกินได้นะ
Lobster
กุ้งล็อบสเตอร์สดๆเวฟมาเลยอ้าวลองชิมดู
ใช่ เอามาจากทะเล
หอมมาก
อร่อยเอาสองตัวนี้มาประกบกัน
แล้วก็กิน double เลยใช่ปะ
ต้องกินทีละอันเพราะว่ามันจะ
มันจะหมดใช่ไหม <laughs> เนื้อโปรดอร่อยไหม กุ้งล็อบสเตอร์โอ้โห <laughs> ห้องครัวเราดูแคบๆนะห้องอาหารว่างเนี่ย โอ้โหมีประตูมีหน้าต่างด้วยนะ
เฮ้ยนี่เทียนเราดีอ่ะ
ได้ยินอะไรอยู่แถวนี้เหรอพี่ปื้มอะไรอ่ะว้ายว้ายห้องอาหารเรามีแมงสาบเต็มไปหมดเลยทุกคนออกมาแล้วว้ายว้ายอย่าโยนมาทางนี้ว้ายห้องเรามีแมงสาบเต็มห้องเลยว้ายอยู่ในอีกตัวหนึ่งเร็วเคลียร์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 
เฮ้ย
ทำความสะอาดห้องอาหารหน่อยเร็วเร็วเร็วกระโปดเข้าไปกระโปดเข้าไป จับแมงสาบออกมา
สีแดง
จับแมงสาบออกมาเร็ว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  เฮ้ยจับแมงสาบออกมาเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยห้องเราพังหมดแล้วเร็วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหนแมงสาบอยู่ตรงไหนอีกครับโอ้ทำความสะอาดด่วนทุกคน เร็วหาไม้กวาดมาทำความสะอาดห้องหน่อยเร็ว
ห้องเราตุ้มตามตาตะกร้ามเลย
ก็เพราะได้เด็กเอาอาหารมากินแล้วไม่ยอมเก็บให้ดีครับแมงสาบก็เลยขึ้นห้องอาหารไปหมดเลย ห้องสะอาดแล้วใช่ไหมไม่มีแมงสาบแล้วนะ
ไปกลับห้องกัน
โอเคกินอาหารอิ่มแล้วกลับห้องกัน
นี่จะเปิดประตูแล้วนะ
โอเคเข้าได้เลย
ว้าย
ว้ายประตูพัง
ตู้รถ
ซ่อมประตูหน่อยเร็ว
ก่อนมาใช่น้ำคาว
ช่างน้องโปรดมาแล้วพี่ปื้มอ้าวเราได้ช่างอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
พี่ปื้มมีเป็ดแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ
โอเค Merry Christmas เหรอโอเคให้น้องโปรดซ่อมหน่อย
นี่ซ่อมตรงนี้ขอซ่อมด้วยนะ
โอเคช่วยกันซ่อมครับประตูเราจะได้กลับมาใช้งานได้
คุณครับ กูเอามาทำอะไรครับ
ต้องใส่ช่างพกมาครับ
เอ้าคุณมาทำหรือคุณมาทำพังครับผมมา
โอ้ยเขามาซ่อมนะอุปกรณ์เครื่องมือเขาเยอะอยู่นะมีเลื่อยทั้งสองอันแน่ โอเคทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เอาดิ
โอเคโอเคไขควงขัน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  เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โอเคโอเคโอเคเรื่อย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  นะครับโอ้โหค้อนเคาะเลยช่างโปรด
เฮ้ยพัง
โอเค โอ้ย
เสร็จแล้ว
ทุกคนดูช่วยเหลือกันดีมากเลยช่างโปรดใกล้เสร็จยังครับช่างโปรด
ใกล้เสร็จแล้วครับ
โอ้ช่างโปรดช่างปื้มใกล้เสร็จแล้วครับประตู
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับติดหรือยังประตูกลับมาใช้ได้แล้วเข้าบ้านได้แล้วขอบคุณครับช่างโปรด ถึงเวลาปิดไฟเข้านอนแล้วทุกคน ทุกคนเข้าประจำที่โอเค
ปิดประตูให้หนู
กู๊ดไนท์นะทุกคน ขอให้เป็นค่ำคืนที่นอนสบายนะ เดี๋ยววันนี้พ่อจะเป็นคนเฝ้ายามให้เองครับคอยสำรวจความเรียบร้อยรอบๆบ้านกล่องกระดาษให้นะครับทุกคน ทุกคนไม่ตอบแล้วครับทุกคนนอนหลับแล้วแน่เลย ได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างหลัง ห้องของเด็กๆนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นมัน แมงมุมยักษ์ว้ายเด็กๆตื่นแล้ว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 พ่อเจอแมงมุมยักษ์อยู่ข้างหลังห้องว้ายว้ายว้ายอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นว้ายว้ายว้ายเร็วว้ายไม่มีใครกล้าจับเลยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนจับไม่น้อยทุกคนช่วยกันจับแมงมุมยักษ์ว้ายมันไม่อยู่มันนิ่งมันไม่อยู่ หนีบนะปอหนีบว้ายหลุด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 นะปอช่วยกันหนีบเร็วเร็วเร็วเอ้ยแมงมุมยักษ์บุกบ้านกล่องกระดาษแล้วโอ้ย เจ้าแมงมุมยักษ์มันหายไปแล้วว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นนะสิมันต้องซ่อนอยู่ในห้องใครสักห้องหนึ่งแน่เลย
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มีใต้นั้นล่ะใต้พี่หมีล่ะ ไม่มีโอเค
ไม่มีไปห้องอื่น
ห้องต่อไปน้องโปรดเปิดห้อง ต้องอยู่ในห้องน้องโปรดแน่เลยพร้อม1 2 3เข้าไปนั่นไงนั่นไงนั่นไงแมงมุม
ไม่ใช่ตัวนี้
นั่นคือแมงมุมของใคร แมงมุมสัตว์เลี้ยงของน้องโปรดพี่ปื้มทำห้องน้องโปรดพังเลยไฟหลุดเลยไหนใต้ผ้ามีไหมใต้ผ้ามีไหม
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีหมดแล้วห้องที่สาม
โอเค น้องโปรดเข้าประตูหลัง เอาไปไปไปเข้าไปอยู่ไหนอยู่ไหนว้ามันอยู่นั่น มันอยู่นี่มันอยู่นี่จับล็อกจับจับจับมันไปขัง จับมันไปขังจับแมงมุมยักษ์โอเคพี่ปลื้มจับได้แล้วหงายท้องมันไว้ แล้วพี่ปลื้มจับไม่ได้โอเคเร็วเร็วเร็วเปิดฝาเปิดฝาเข้ามาใส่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  โอเคปิดปิดปิด อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอเคอยู่แล้ว
วันนี้ห้องพังครับห้อง
โอ้ยคืนนี้เป็นคืนที่ตื่นเต้นมากเลย โอเคทุกคนนอนต่อ โอเคเข้านอนถึงพรุ่งนี้เช้าเราก็จะครบ24ชั่วโมงแล้วน้องโปรดเข้าห้องแล้วทุกคนก็ปิดไฟนอนอย่างมีความสุขน้องโปรดปิดห้องแล้วนะ
ได้
เช้าวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ทุกคนตื่นกันหรือยังน้องโปรดขอเรียกพี่ปลื้มหน่อยเอาเยอะเอาพี่ปลื้มหายไป พี่ปลื้มหายไหนพี่ปลื้มหายไปไหน เฮ้ย ไงมานอนห้องน้องโปรดได้แล้วเมื่อคืนแอบย้ายห้องใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับการใช้ชีวิตบ้านกล่องกระดาษ24ชั่วโมงสนุกไหมครับทุกคน
สนุกครับแต่บ้านพังทุกบ้าน
โอเคเดี๋ยวเราซ่อมวันหลังนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่ต้องบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องซ่อมนะครับพังไปเลย